ภาษาไทภูคัง ลาวครั่ง ไทเลย ลาวหล่ม ลาวก๋อ นะครับ มื้อนี้ขอเสนอคำว่า บักโต่นครับ บักโต่น แปลว่าฟักเขียวนะครับ บักโต่น เอาไปต้มหรือไปแกง ไปเฮ็ดกินก็แซ่บหลายครับ บักโต่น นั่นก็คือฟักเขียวนั่นเองนะครับ มันจะมีหมู่บ้านอยู่หมู่บ้านหนึ่งชื่อซุ้มบักโต่นเลยนะ ซุ้มบักโต่นนะครับ แต่ว่าแม่ผมเคยไปทางโน้นนะ ก็จะกลัวเขานึกว่าเป็นลาวก็เลยไปถามนะครับ ซุ้มฟักเขียวไปทางไหน <laughs> แต่จริงๆ แล้วชื่อซุ้มบักโต่นเลยครับ หมู่บ้านนั้นนะครับ กลัวเขาว่าเป็นลาว <laughs> ก็เลยพูดคำนั้นออกไป ซุ้มฟักเขียวอยู่ไหน
Oh no!
ครับ บักโต่นนั่นก็คือเอ่อฟักเขียวนั่นเองนะครับ